ชิมครับเรดบาฮีหรือบาฮีแดงรุ่น136นะครับ รุ่นอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> เฉพาะรุ่นนี้อย่าไปไกลเสียงไม่ถึง ตัวนี้ถือว่าลูกเล็กนะครับ ไซส์ที่แบบเหมือนกับยังไม่ได้แต่ง แต่ว่าตัวนี้ก็ จะใหญ่กว่า
เก็บไปเยอะละเก็บไปเยอะละ
เยอะครับ ใหญ่กว่าเยอะ
เอาลูกใหญ่เก็บมาลูกก็ได้เดี๋ยวมาถ่าย
อ๋อ <laughs> งั้นขอลูก
เอาลูกใหญ่ที่สุดละ
ช่ำๆนี่นะ
ใช้บิดอย่างเงี้ยถูกต้อง
ครับ ถ้าผลโตๆเขานะครับ จะไซส์ขนาด 2 นิ้วมือเลยครับ ใหญ่มาก แล้วก็จะชิมนะครับ ความหวานปีที่แล้ววัดได้30 38 บิก 39 บิกนะครับ ปีที่แล้วซื้ออยู่7 ลูก500 <laughs> ซื้อมาชิมนะครับ ปีนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ เนื้อจะกรอบมากครับ แล้วก็ มีความแน่นของเนื้อ แต่ว่าไม่เป็นเส้นใยนะครับ ถ้าเทียบกับบาฮีเหลืองเนี่ย บาฮีเหลืองนี่จะเป็นเส้นใยค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าบาฮีแดงตัวนี้เส้นใยจะอ่อนกว่าจะละมุนครับ ไม่เป็นเสี้ยน เลย แล้วก็ อันนี้อายุยังไม่ได้นะป๋านะ
ยังไม่เคยได้อีก
ครับ
20 วัน
แต่มันก็โอเคแล้วครับ คือมันความหวานมันให้แล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ36 บิกขึ้นแล้วครับ เพราะวัดมาเยอะนับเชื่อในปากตัวเอง35 36แต่ถ้าพูดถึงว่าขายได้ไหม บาฮีเหลือง ยังไม่เท่านี้นะครับ ยังหวานไม่เท่านี้ ถ้าอายุเท่านี้นะ แล้วก็ความฝาดก็มีนิดเดียว คือเขาจะให้ในเรื่องของความกรอบ ความหวาน ความฉ่ำ ดีครับ ถือว่าเป็นเกรดต้นๆของในบรรดา อินทผลัมพันธุ์ผลสด ปลูกบ้านเรานะครับ ต้องพูดไปด้วยกลืนไปด้วยเดี๋ยวติดคอ <laughs> นะครับ ผลโตครับ เม็ดก็จะเล็กหน่อย ครับ ผลใหญ่มากเท่า2 นิ้วเลย ความเด่นของพันธุ์นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งละรสชาติ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับชาวอินทผลัมปิดเสียง ไม่อยู่ตรงนี้ สำหรับชาวอินทผลัมจะกลัวมากเรื่องการดูแลยาก บางสายพันธุ์ดีๆนะครับ แต่ว่า มีปัญหาเรื่องการดูแลแล้วแบบว่า กว่าจะได้ดีๆ กว่าจะเหลือ นะครับ มันจะร่วงหมดจะแตกจะมีปัญหาหลายอย่างหลายด้าน แล้วก็ผสมติดยาก หลายๆอย่างเลยนะครับ อันนั้นคือปัญหาของอินทผลัม เพราะว่า
อย่าพูดนาน
ถ้าตัวเนี้ยจะดูแลง่าย แล้วก็ผลผลิตนี่ออกมาแบบคุณภาพมากนะครับ ก็คือผลโต แล้วก็รสชาติได้ อะไรอีกอะข้อดีๆ
ส่งง่าย
แต่ก็นะฮะส่งง่ายเพราะว่า
เปลือกหนักเปลือก
เปลือกมันจะ เนื้อมันจะแน่นนะครับ เนื้อแน่น ไม่ช้ำง่าย บางสายพันธุ์ก็แบบว่า หวานมากอร่อยมาก แต่ก็เปลือกบางมาก พอเวลาส่งจะช้ำ
ส่งยาก
จะดูเสียหายแต่ตัวเนี้ยนะครับ ดูแข็งแรงดูสวย มีลายงาแตกลายงานิดๆนะครับ เป็นจุดๆ เป็นเอกลักษณ์อยู่ครับ ผลของเขา
อืม
สูงไหม ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ชิมอีกลูกครับ